เออ อยากเข้ามาอีกเนาะใครจะมีไม้เออ กินเนาะ
หำมันบ่พอว่าแต่มันได้
เออ
เอาบ่คันว่าเอาหันสิจับ
เอาแล้วถ้าคู่มันก็ละเฮ้ยมันบ่มีคู่มันก็อันนั้นแหละ <laughs>
มามันไปตัวนี้ไปต่อ
ถ้าจัก
มาตัวนี้ไป
ถ้าจักหน่อยเนาะ
อันตัวนี้จับไว้เนาะ
อ่ะ
จับอย่างนั้น
นี่ไปใส่เลย
อาลีลูกมึงเออตะบอกลาลูก
ทางผูไก่บ่ทางเข้าออกบ่
ฮะ
ทางเข้าออกบ่เฮาสิไปนี่
เออออกนี่ไปเลยออกเลย
ถาหมูแล้วไปเลยเนาะ
อืม
มันจังบ่เสียเวลา
เอาหมดเลยไปเลย
สบายดีป้าลุงและ เอฟ ซี บุชกูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดำสมพรศรีบุญเรืองมื้อนี้มาทั้งพี่แหละอยู่กลางดงกลางป่าพี่แหละป้าลุงเอ้ยมาหาเลาะซื้อหมูหมูเขาเจ้าลายนี่หมูอยู่ท่าปางทองพี่แหละอ้าวเฮาก็ดีแหละมาก็เฮาหมูเพิ่นหมูลาดหมูพื้นเมืองเฮานี่แหละหมูดำอยู่กลางดงกลางป่าพี่แหละอันนั้นเฮือนเพิ่นหมูเพิ่นหลายหรือหมูน่ะเพิ่นใส่ยำเขาหัวเด้ใส่ไม้ใส่หยังวะอืมคือเขาแหบนั่นน่ะ
โอ้ย
ฮะ
สมมติว่าซ้ำนี่สิให้ก็ได้
โทใหญ่เนาะเฮา <laughs> พอดีเต็มรถแล้วยางเฮาเนาะ
เออ
เราอยากขายตัวใหญ่บ่
ว่าตัวน้อยก็มีหักบ่ได้มามันยังทันได้
เจ้าอยากได้เท่าไหร่ซ้ำนี่นะ
จำนี่มีในไกรเรียวนะครับ
เออ
เก้าแช่
โทเก้าแสนพู้มันคือจ้อยแท้
จ้อยแล้วไกรเรียวแต่ชิรุงได้หรือเปล่าหรือว่าหากไกกันจับกันจับ
มันได้ลูก
ถึงแห้วก็เวทนี่
เออ
โอ้ตอนมันออกลูกมันแห่อยู่ดง
ไอ้พอดีไกแต่กันไอ้
มันมันเข้าดงแล้วมันถึงแห้วเข้าบ่
เออมันถึงมันนี่มันออกลูกเลยมันแห่เลยมันเข้าเทียงเลย
มันนี่เนี่ยระบาดลิตตื้อกันจับ
ป้าโตตีนจนนั่นน่ะเนาะ
อืมตีนกุดเลย
คันมันตุ้ยสิได้อยู่นี่จ้อยก็ดอก
เออคันที่สิได้อยู่เขาซื้อเขาซื้อมือถกวานนี้
เอิ้นหาหมูบ่
เออ
แฮกออกมาเนาะ เอาเห็นหันก็ออก แล้วรีบๆรีบๆออกมา
ไก่
ไก่น่ะก็หลายเนาะ
ถามเมืองไก่
อือถามมึงเลยไก่
Tao vô cái ba nuôi bồn ruồi mà cái nhiêu là ta bồn có phải ruồi chị cái ta bồn bồn ta chơi nè đi cái nung tao cái pra nhé
แม่น
hai tạ từ từ ở này mới ní còn ruồi nè
เออ
nó tự chào chào chị tổ nó
นายนายจะตัวเอาบุวีนะ
กากาอุกไปแก้ววีละเจงไปตะคูเด้
นอนล่ะ
ท่านแก้ววีไหนตะคูก่อนรวยนะว่าไปตะคู
เออคุ้นเว้ยเนาะ
อืม
<laughs> เฮ็ดคักอีหลีใหม่นี่ก็
และเยื่องอะไรแกแกปะ
อ้าวๆ <laughs> โอ้
บ่มาไหนปืน
เออมาหน่อยเต้คันละมาอันอินแก่แก่เดี๋ยวลีไปหลุดแล้วหลุดเบี้ยเถอะ
อลิอะ หลายอีหลี
กะเลยมากนายจำเป็นตื้อคือวิลให้นะ ลีอันนั้นลีไปจึงรุ่นให้กวนไปจึง
มาบุหงแล้วบ่อนบาลีบ่
ว่าหงละจะบอก ตะบอนก่อนอะไร ก็มาหน่อยจะดีโบด ให้ไม่กันไปตะโบนอะไรไปนะแต่ว่าไม่รอที่ไปปุ่น
ลูกเพิ่น
น้อยนะคอยดีกว่า
ข้าวนี่คือคือยาตำแล้วสะข้าวนี่นะ
ตามเดี๋ยวนี้มันเข้าแล้ว
เออ
เมื่อยตามเลย
<laughs>
คอกก็มี
เหรอ อามาเน่ก็สนาไอจิบาลีอันปุเนียนาลีบาลีอันกะ
บ่อนเพิ่นตำข้าวแต่กี้ <laughs> ครกแต่กี้
ตังว่า
ยังเพิ่นยังฮ้องหมู่บ่ทันมาซ้ำถามหมู่เพิ่นออกมาก่อน
ได้ลีน่าติลงมา
นี่ปะอะไรกัน
เออสนางก็
เพิ่นฮ้องหมู่หมู่เพิ่นหลายอีหลี
ฮะ ป่ามาเด้อ
อะมาชมเบิ่งทางพี้อีก อยู่กลางป่าเลยบ่อนเพิ่นอยู่ โอ้สี่เกียร์พู้นใด รถไถสี่เกียร์ บรรยากาศถือว่าเย็นร่มรื่นขนาดบรรยากาศนี่ บ้านกลางป่าเพิ่นเลี้ยงหมูหลายขนาด พอสามสิบโตหมูเพิ่น หมูหลาย วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะเพิ่นเลี้ยงไว้ อันนี้เล้าเพิ่น เฮ้ยยังฮ้องอยู่บ่ทันได้ออกมา มีเถียงสองหลังอยู่นี่ บ่าวดำพาชมมื้อนี้ พาเลาะพาชม ตามสไตล์ <laughs> ลงมาตั้งแต่เช้าออกเรือนมา มาหาเลาะจักสิได้จักโตแหละมื้อนี้ ได้โฮงสีแหละโฮงสีน้อยแหละ แต่เก่าตำเอาเพิ่นว่า คุมื้อนี้บ่ได้ตำแล้วเมื่อย
เรื่องอะไรกี่ ไอ้ตู้เจ้ละให้น้ำบนลูไม่บอกจ้าก็จะเป็นลูก็เอ้ยมึงงูไม่ยิง ไม่จะเป็นบอกนะ
เขาบอกเจ้เหรอก็บอกทำหน้าอันนี้วงตายก็หนักเกบอกมูเท้ามัน
เพิ่นเว้ากันบ่าวดำมึนเลยบ่จักเลย <laughs>
เออเดินโดนมาตื้อเดินโดนกันมาตื้อเฮาหน้ามาแกเพื่อไปให้ อันปลาชีพชีพลื้อไม่บอก นักขนูเห็นน้องเป็นบอก มันเตืออันนั้นล่ะแต่ก็ช่องล่ามันเตืออันนั้นล่ะก็ช่องล่า อันนั้นกายละบ่ในเนี้ยหันตะสุ อันไหนเต้จนใจพระกระบอกก็ชื่อเนี่ยแล้วละอ่านปริงก็พระตายชะตามันตะบันบ่นเจิงเจ้าลิผู้ชื่อ
เฮาว่ามันอยากสอดหมูป่าเนาะ
อืมมีแต่พันหมูบาแล้ว
เนาะเฮาว่าหมูป่าหน้าแหลมๆแน่นี่
เออ
แฮก
เดี๋ยวนี้ก็ยังนะแต่นี่
หมูป่ายังอยู่บ่
โตใหญ่เออ
เออ
ใหญ่ ใหญ่ลีล้อ
แฮกบ่มีบ่มีไผเอามันได้บ่
มีไฟเอามันได้ ยังช่องโตอยู่หมูป่า
เออ เพราะว่ามันดงใหญ่เนาะ
อืม
ดงใหญ่เลย ให้เขาว่ามันทนได้หมูป่านี่ แบบลูกสอดมานี่แบบมันนานเป็นโรคมันนานอิหยังแบบมันแข็งแรงเขาว่า
อ๋อ
หน้าแหลมๆนี่
ไปไกล
ย้านบ่ได้ยินเสียงน่ะเนาะ
อ๋อ
คันได้ยินมันมาแล้ว
ดินตึกไอ้ป้าเยิงบ่
อันมาแซงถึงเทียบอยู่
<laughs> อยู่ทางนอกอ้ายเจ้าน่ะขายอยู่บ่
ยังโทรถามยังโทรถามพอ
เออยังทะ
พอไป รวมไปประชุมนำกัน
เออ พอดีแล้วเนาะออกจากนี่เนาะ
เออ
คันเอาเมื่อบ่ได้ก็ มื้ออื่นสิลงมาเอาใหม่ คันว่ามันได้หลายอะนะ จักเราสิขายจักโตนี่เราเว้าเราเว้าอยู่บ่
ตัวเดียว
สิขายแต่ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> หมูบักหลายเด้อ
เข้ามา
เออ
อีบ้าไปหลับเด้อตาเอ้ย
อย่าขี้ร้ายก็สองสาม
ตะเบินนะลี่ ตะเบินน่ะสาววนแล้วตะยายจิสาวให้ตะเบินยากี่อลีนะ ยายเบินประตาต่อยละกันตะวนตานาลีก็ไปตานาลีก็มาจะรักแต่ยามมวยไปพาไปบราฮันบารกาย
โอ้มันเกลือไก่แหละอยู่ทางพู้น
เรียบร้อยไง แม่มันกอดกาเก่งคุมบุญ
ตัวก็จะมีป่ะ
นี่นะ
ตัวจะมีกินบินละ
เจ้า
นึกว่าเพิ่นสิขายหลายได้ตัวเดียว
ไอ้ตัวเดียว
อ้าวกู
โอ้เขาเสียไว้เลี้ยง
โธ่เลี้ยงละ
ไปเลาะเบิ่งอยู่ฮันอันไอ้ห่อเราขายเตียงมันเอาไว้บอลอันเตาเมื่อกี้นี้เด้ อยู่นั่นแหละเตียงน่ะ
เที่ยงอยู่ในหันบ่เที่ยงน่ะ
อืม
เออ
เราขายสามโต้หมูล่ะ
น้อย พี่เซนห้าน้อยน้อย
เอาวะ
ตาลาน
สิขายให้สิขายจักโต
กะแง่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 ไงโจ้เรื่องมาไงดูนกันที่โจ้ยลอยโจ้เรื่องตามตรามาไงกัน ตัวเดียวเนี่ย
ขอนำเพิ่นสามโตนะกว่า ขอจักสาม เพิ่นสิบ่ให้บ่
จิตะกี้ว่าวางไปไอ้วิ
ตะเบิ้ลตะเบิ้ลนะนะรีมันไปตะวันแหกกูหน่อย
ในตัวเนาะ ตัวหมดมีติโมขาวโมซองเจ้านี่เตียงนั่นเตียงนั้น
เออสองเจ้าบ่น่ะ
อืม
เลยกันน้อย
โมลายอยู่หักลายเจ้าบางทีเขาบอก
เลยกันน้อยเลยเลยเลย
เออหลายเจ้าบ่
ไหนเลยเก่าไปหน่อยนั่งมานำขนาดเลย
อืม คนยังตัวเดียวเนี่ย
ที่อากันน่ะมันเอามาดีเท่
ตัวกายลีนะตัวกาย
ฮะ
ตัวกายลีนะ
อันนี้มาที่สัญญา นี่ที่สัญญาก่อน
แล้วตะกี้แล้วแล้วตัวลีนู่น
เลยบอกที่ไหนนี่เลยนึกไปปุ่นลำนี่เลยกูก็จุดนะนี่เลยนะกันนะ
อ่า
นะกันนะที่ให้
อืม ออกมาแล้วบ่
ฮะ
หมูเพิ่นละ
โมเขาเจ้าอยู่บ้านเขาบ่ขายต้องโมเขาเสียไว้เลี้ยง
อืม
ก็เราไปเทะไปไปได้แต่
มีตัวเดียว เอาเป็นสี่แสนทวน
ลาไม่นี่จะไม่ไปได้อลีแห่งน้ำมือไอไอเอฟจีกังตุยกันเจอกูจีดาวเรียกกูได้
อืม
นี่อะไรกูได้
เออ เล่ลีมาเว้ย
น้อยเลียวงเฮ้ยเนื้อหน้ากันกระเดืองเลือง
ตัวนี้
ตะเบินหักตอน
มันบ่ได้ลูกก็ขายปะ
เนื้อไอ้นี่เก่าตะบนก่อนนั่นโบราณ
อืมยั่วๆหมูเพิ่น
อะไรนั่นนะแล้วก็ก้อนมันนะนะ
แต่แต่ก่อนอลีตะบนบนก่อน
อะไรเพียงก่อนตะก่อน
อะไกมังไงมังไงปลาปูก่อนเนาะเจอตาคอยลาบต่อยกันต่อ
บ่าวดำบ่ฮู้เลย <laughs> อันนั้นคอกหมูเพิ่น เพิ่นว่ามีหมูป่าอยู่ในในยังหลายอยู่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เก็บบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ มาหาเลาะซื้อหมู
จะบูเต่ามันยืมเลย
มื้อนี้ อยู่ทางลาวลุ่มพี้แหละหรือว่าลาวเทิงพี้ล่ะ อ่าแนวใดก็จั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อ ไผเข้ามาชมคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนอ่ะขอมอบขอบใจหลายพ้อกันคลิปใหม่สบายดี